แจ็คเนวี่ เบอร์สี่สิบ detail วิดีโอรีวิว แจ็คเปอร์เซล Japan Edition นะคู่นี้ จะมี detail ด้านในใส่นุ่มสบายฮะ สนใจทักทายครับ New สามสองเจ็ด วิดีโอรีวิว ด้านหลัง ชอบ ดี เอ็ม มาครับ ขอบคุณครับ วิดีโอรีวิว สวยนะพื้นหลัง คู่นี้ สีจะออกกรีน ธีมขาวแดง สนใจทักทายครับ นกดำแดง คู่นี้สี่สาม วิดีโอรีวิว พื้นแบบนี้นะ สวยๆเลย ใครสนใจทักทายมาครับ New เก้าเก้าศูนย์ ยู เอส เอ นะ วิดีโอรีวิว ด้านหน้า มีเฟกหลังและบันท้าย มีพื้นนะ ติดตามด้วยครับ แจ็คขาว เค พี เอ็น Japan Edition วิดีโอรีวิว ปลายหลัง พื้น ด้านในก็จะพิมพ์นุ่ม ก็จะมี detail ใส่ตรงนี้ ไม่ ไม่เจ็บเท้า สบายมากยิ่งขึ้น สนใจทักทายครับ สามดำ Japan Edition วิดีโอรีวิว พื้นดำ ปลายหลัง ด้านในมีซอฟ นี่ครับ คู่นี้เบอร์ สี่จุดห้า ยี่สิบสามจุดห้า เซนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ นก Blue Navy วิดีโอรีวิว ชื่อรุ่น มันท้ายหลังดีไซน์สวยมาก พื้นเดิมสวย คู่นี้ ยู เอส สิบ นะครับ ซอฟใน ติดตามด้วยครับ New ห้าสามศูนย์ วิดีโอรีวิว ห้าสามศูนย์ ตัวช่วยใส่ดึงหลัง อ่า ดึงที่ลิ้น พื้น ของดีราคาถูกใจทักทายครับ Converse Jack ขีดรอบ ใครไฟ สี่สาม อยู่แนะนำฮะ นี่ คัสตอมมา ช่างของที่ร้านนะครับ ใส่อย่างดีมาให้พื้นกำ สวย สนใจทักทายครับ New ห้าสามศูนย์ สีขาว แถบเงิน ใส่นุ่มเบาสบายฮะ ที่ลิ้น พื้น ชอบฝากกดติดตามร้านด้วยฮะ รับโค้ดส่วนลดพิเศษสุด ขอบคุณครับ